สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ปอนก็เพิ่งปลูกนะคะ ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยเสร็จนะคะ ก็ปลูกไปแล้วนะคะ วันนี้เก้าต้น เก้าต้นนะคะ วันนี้ปลูกกล้วย เดี๋ยวป้าอรพามาดูเด้อ นี่นะคะ หน่อกล้วย หน่อกล้วยที่ป้าอรนะคะ ขุดออกมาปลูก ก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ทั้งหมดวันนี้นะคะ ปลูกไปหมดไปเก้าต้นนะคะ เก้าต้น นี่ค่ะ ต้นก็จะขนาดนี้นะคะ ทุกท่าน ปลูกให้เห็นเห็นเลยนะคะ นู่นนะคะ เก้าต้นนะคะ เก้าต้น แถวข้างหน้านี่นะคะ เก้าต้น ที่ปอนปลูก เป็นหน่อเล็กๆนะคะ หน่อเล็กๆ หน่อลักษณะอย่างนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี ก็จะนี้มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดินนะคะ ป้าอรเพิ่งกบนะคะ ทั้งหมดเก้าต้นนะคะ วันนี้ปลูกไปแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะโตนะคะเนาะ นี่นะคะ ทำให้เห็นเห็นนะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าอรอยากปลูกอยากปลูกนะคะ ก็ทดลองปลูกก่อนนะคะ ว่าจะขึ้นไหมนะคะ คุณ เอฟ ซี ว่าจะขึ้นหรือเปล่า กล้วยที่ป้าอรปลูกนะคะ โบราณเขาบอกว่า ถ้าจะปลูกกล้วยก็ปลูกก่อนเข้าพรรษาเนาะ แต่ป้าอรมาปลูกนะคะ ก็เข้าพรรษาก็ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ว่ามันจะงามหรือว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เขาบอกว่าปลูกกล้วย ก่อนเข้าพรรษา ถึงจะออกลูกออกหมากนะคะ ถ้าเราปลูกหลังพรรษานี่ก็ อันนี้ป้าอรหมายถึงว่าถ้าป้าอรปลูกหน้านี้นะคะ จะออก จะออกลูกออกหมากหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้นค่ะทุกท่าน เพราะวันนี้ก็ปลูกไปแล้วนะคะ เก้าต้นแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ปลูกไปเรียบร้อยแล้วเก้าต้นเด้อ ต้นกล้วย ปลูกอยู่หน้านี่แหละ อยู่ข้างหลังเนาะ ไม่ใช่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังเถียงนานะคะ ก็ทยอยปลูกไปนะคะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งสิ่งที่ดี เราไม่ได้ไปว่าไปด่าใครเนาะเราทำงานของเราไปนะคะอยู่แบบม่อๆแม่ๆนะคะ ภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะคะ ใครทำอะไรไว้ก็รู้อยู่แก่ใจนะคะ เห็นไหมคุณ เอฟ ซี อ้อยป้าออนก็มาปลูกไว้ ก็ไม่รู้ว่าปลูกนานเท่าไหร่ป้าออนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นเนาะ เห็นไหมพอมันขึ้นมันก็ขึ้นมานะคะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าออนก็จะมาดึงออกแล้ว ดึงเปลือกออก อ้อยมันก็จะได้ขึ้นสูงๆนะคะ นี่ก็เป็นอ้อยพัน พันห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์ ที่คุณ เอฟ ซี นะคะได้ส่งมาให้ป้าออนปลูก ป้าออนขยายพันธุ์เนาะ ขยายด้วยลำลำต้นแล้วก็ยอดนะคะเสียบคู่กัน ก็จำไม่ได้ว่าป้าออนปลูกตอนไหนนะคะเนี่ยขึ้น ขึ้นโอ้โหนะคะเนี่ยออกหน่อเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ป้าออนก็ไม่ค่อยได้มาดึงนะคะไม่มาทำความสะอาดด้วยเนาะตรงตรงนี้นะคะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้มีโอกาส ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยเด้อ นี่ค่ะ วันนี้ขออยู่ อยู่ที่นาก่อนสะสางก่อน สะสางไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะทุกท่าน สะสางไปวันละเล็กวันละน้อย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นี่ค่ะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าออนนะคะ เราทำดีมาตลอดนะคะเรามั่นใจนะคะ ว่าความดีที่เราทำไว้นะคะ สักวันหนึ่งก็ จะมาส่งผลนะคะ ให้คนให้ครอบครัวของเราเนาะ ใครจะว่ายังไงก็ ถ้าเราปล่อยผ่านไปได้นะคะก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราไม่ตอบไม่โต้เขา ถ้าเรามัวแต่ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะคะ มันก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเนาะ สู้สู้เราทำนะคะความดีนะคะวันต่อวัน เราไม่ไปเบียดเบียนใครนะคะ เรามีงานอะไรเราก็ทำไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะส่งผลนะคะ ต่อครอบครัวของเราเองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าป้าออนได้พูดก็พูดยาวหน่อยนะคะ คำไหนที่ป้าออนพูดผิดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยเด้อ เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างนี้นะคะลักษณะอย่างนี้นะคะก็พอตัดไปชำใหม่แล้วเนี่ย แตกรากแล้ว สงสัยป้าอรเสียบไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณ เอฟ ซี เห็นเนาะเวลาป้าอรปลูก พอถ่ายเห็นอีกรอบนึงก็ต้นโตแล้วนะคะ ต้นโตแล้ว อย่างอ้อยเนี่ยก็เต็มสวนเลยนะคะ เต็มสวนเลย ก็ปลูกได้นะคะ ปลูกได้ ป้าอรก็ขยายพันธุ์ ไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ทุกท่าน เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ทุกท่าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้านะคะ แดดร้อนมากเลย เหงื่อท่วมหน้าเลย